ตักสตรอเบอรี่ ขายเท่าไหร่อ่ะ ขายขายโลเท่าไหร่เนี่ย เดือนกุมภายังมีสตรอเบอรี่ขายอยู่ไหมครับ
สวยๆครับเบอร์เบอร์บี
อันนี้เบอร์เท่าไหร่เนี่ย
เออ
สตรอเบอรี่เท่าไหร่ขายไงเนี่ย
หืม
สตรอเบอรี่ขายไงเนี่ย
แล้วแต่เบอร์เลยจ้ะพี่ถ้าเบอร์นี้
นี่นี่นี่เบอร์นี่เบอร์นี่ เบอร์เนี่ย
ร้อยเดียวจ้ะ
โลละร้อย
จ้ะโลละร้อยตะกร้าหนึ่งแปดโลค่ะรวมมัดจำตะกร้าแปดร้อยห้าสิบบาทจ้ะ
โอ้ยเดี๋ยวนะ หนาหนามันมันหนาแต่สตรอเบอรี่เนาะ หนาหนาวอ่ะ โลเท่าไหร่นะร้อย ตะตะกร้าหนึ่งเท่าไหร่
เก้าละแปดโล
สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่
อันนี้กำลังสวย
เออนี่ใส่นี่ก็ดี
อันนี้ก็สวยเลยนี่
ตะกร้าแปดโลแปดร้อยเลยดิ
แปดร้อยห้าสิบบาทรวมมัดจำตะกร้าจ้ะพี่
โอ้ แล้วเอาไปกินเอาไปกินได้ไหมเนี่ย
ไปกินต้องเป็นเบอร์ทางโน้นน่ะจ้ะเป็นเบอร์เป็นเบอร์น้อยจ้ะ
อันนี้เบอร์ขาย
อันนี้ขายส่ง
ครับอันนี้ก็ขายส่ง
<laughs> อ๋อนี่ขายส่ง
จ้าลูกตะกร้าจ้ะพี่
โอ้ยผมทำไมต้องไปเหยียบไอ้ฝามันด้วยวะเนี่ย ไอ้มีแบบไม่สุกเลย
ไม่สุกจะเปรี้ยว
เปรี้ยวเนาะ กินกับไปนี่โอ้ ร้านสตรอเบอรี่ครับ ตลาดสุรเทิดไทย โลละร้อย ลังหนึ่งก็แปดโลแปดร้อยกว่าบาทใช่ไหม ไปขายส่ง นี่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 
เดินพิเศษอะไรนะนี่ เดินมาสองรอบแล้วไม่มี วี ไอ พี จังหวะ
ไม่มี วี ไอ พี ป่ะ อันนี้ที่แบบแบบดิบป่ะเนี่ย